เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนด้วยการ donate นั้นก็ขอขอบพระคุณไว้ณตรงนี้ด้วย
เอาล่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของแต่ละคนที่มี story สุดแสนจะดราม่ารุนแรง กับรวมเหล่าตัวละครที่มีเรื่องราวดราม่า อย่างไรก็ตามคลิปนี้เป็นคลิปชนิดที่ว่านึกได้ก็ทำซึ่งอาจจะมีตัวละครที่หลุดไปบ้าง ในเนื้อหานี้นั้นเราไม่ได้มีการจัดอันดับไว้ โดยขอเกริ่นก่อนว่าในเนื้อหาเราจะพบกับตัวละครมากมาย แต่ตัวละครเหล่านี้นั้นเท่านั้นแหละที่จะมีเนื้อหา background ที่ดราม่ารุนแรงแบบดุดันดุเดือด อย่างไรก็ตามเนื้อหาเนี้ยมันมี spoil อย่างหนักหน่วงรุนแรงเช่นกันสำหรับท่านที่ต้องการจะอ่านเองก็สามารถไปดูเนื้อหาในเกมได้เลย เอาล่ะ อย่ามัวเสียเวลากันอยู่เลย เรามาพูดถึงตัวละครแรกที่มีเนื้อหา background แบบมาม่ากัน ทาคานาชิ โฮชิโนะ เรื่องราวของโฮชิโนะนั้นถูกเปิดเผยมาในบทร่องรอยที่ความฝันทิ้งเอาไว้ เป็นการเปิดเผยเนื้อหาที่โฮชิโนะเริ่มเข้ามาเรียนอาบิดอสในวันแรกเลย เรื่องราวถือว่าเป็นเรื่องที่เจ้าตัวเองก็ไม่อยากจะจำ แต่จะลืมก็ลืมไม่ได้ โฮชิโนะในช่วงปีหนึ่งนั้นเป็นพวกเลือดร้อนมองโลกในแง่ร้าย แต่ด้วยความที่ว่าฮอร์โมนมันกำลังพุ่งพล่าน เธอก็เลยซัดทุกปัญหาด้วยพลังแบบเพียวๆ โฮชิโนะในตอนนั้นเธอไม่สนและไม่แคร์ด้วยว่าใครจะคิดยังไง แม้กระทั่งคำเตือนของยูเมะเองเธอก็ตอบกลับเหมือนเอาหูทวนลม โฮชิโนะเกลียดตัวเองในอดีตมากที่ไม่ยอมใช้เวลาอันแสนสำคัญกับรุ่นพี่ของเธอให้ดีกว่านี้ ไม่ยอมพูดคุยทำความเข้าใจให้ดีมากกว่านี้ ทั้งๆที่ความทรงจำนั้นมันเป็นวันวานที่แสนหวาน และไม่สามารถหาที่อื่นได้อีกแล้วแท้ๆ ด้วยความที่หัวร้อนนี่แหละที่ทำให้เธอรู้สึกว่านี่มันเป็นความผิดของเธอที่ทำให้ยูเมะตุย ไม่ว่าจะมองจากมุมมองไหน เธอปฏิเสธความผิดนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องที่เธอหัวร้อนแล้วไปทะเลาะกับยูเมะอย่างรุนแรงในวันนั้น เธอคิดว่านี่แหละสาเหตุที่ทำให้ยูเมะตาย และมันก็เป็นเหตุผลที่เธอไม่ยอม move on มาจนถึงปัจจุบัน ถึงขั้นที่ตอนกลางคืนเจ้าตัวมักจะวนเวียนอยู่แถบทะเลทราย เพราะหวังจะได้เจอสมุดโน้ตของยูเมะ แม้ว่าข้างในจะเป็นคำพูดกล่าวโทษของเธอก็ตามที และอย่างที่เรารู้กันว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบนั้น ซึนะโอคามิ ชิโรโกะ เนื้อหาของเธอนั้นได้ถูกเปิดเผยผ่านทางบท final เรื่องราวของชิโรโกะจังนั้นจะเริ่มต้นอย่างคลุมเครือ ตัวเธอปรากฏตัวณที่ใดแห่งหนึ่งที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นที่ไหน และเธอก็จำไม่ได้ด้วยว่าเธอมาจากที่ไหน และบ้านที่แท้จริงอยู่ที่ใด เธอจำได้แค่ชื่อ จากนั้นก็ระหกระเหินเดินทางต่อโดยคิดว่าขอแค่มีชีวิตอยู่ก็เพียงพอแล้ว ชิโรโกะตัวน้อยจะทำยังไงก็ได้ขอแค่มีชีวิตก็พอ ไม่ได้ระบุว่าตัวชิโรโกะนั้นเล่ร่อนอยู่นานแค่ไหน แต่เธอจำได้ดีว่าช่วงที่หนาวจับใจมันน่ากลัวขนาดไหน และวันที่ไม่มีอะไรตกถึงท้องแม้แต่อย่างเดียวมันหิวแบบใด ท้ายสุดพอเจอกับโฮชิโนะเธอก็นึกว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรู ตัวเธอในตอนนั้นอ่ะไม่ไว้ใจผู้ใด แต่สิ่งที่โฮชิโนะให้กับเธอก็คือผ้าพันคอ ทั้งชุด ทั้งอาหาร ทั้งที่อยู่ ดังนั้นมันเลยไม่แปลกเลยที่ว่าสำหรับเธอแล้วอาบิดอสไม่ใช่แค่โรงเรียน แต่มันคือบ้าน ส่วนคนอื่นๆนั้นก็คือครอบครัวของเธอ ซึนะโอคามิ ชิโรโกะ เทเลอร์ อันนี้เป็นเรื่องราวต่อจากชิโรโกะเลย เพราะพวกเธอมีอดีตวัยเด็กร่วมกัน ก็คือเร่ร่อนจนกระทั่งโฮชิโนะมาช่วยเหลือไว้ อย่างที่พูดไปว่าชิโรโกะจังไม่ได้มองคนในอาบิดอสเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง แต่เธอมองเป็นว่าคนในครอบครัวมากกว่า การต้องเสียทุกคนไปมันจึงมี impact กับเธอมาก และที่เลวร้ายก็คือเธอต้องฆ่าโฮชิโนะด้วยมือของเธอเอง สำหรับชิโรโกะแล้วมันคืออะไรที่ทำร้ายจิตใจของเธอมาก โดยหลังจากที่เสียโฮชิโนะไปแล้ว เจ้าตัวยังต้องเสียครอบครัวแสนสำคัญของพวกเธอไปทีละคนสองคนอีก ความเจ็บปวดเนี่ยมันค่อยๆฆ่าความรู้สึกของเธอไปอย่างช้าๆ เจ้าตัวออกเดินทางเพื่อปกป้องบ้านที่แสนสำคัญที่ไม่มีใครอยู่แล้วแม้แต่เพียงคนเดียว ความเจ็บปวดในอดีตมันย้อนคืนกลับมาอีกครั้ง กระทั่งเธอได้กลับกลายเป็นร่างพลิกผันของพลังของสีสัน เหมือนความซวยจะจบแต่มันก็ยังไม่จบ นั่นก็เพราะตัวเธอได้กลายเป็นผู้นำทางสีสันไปแล้ว เธอถูกสั่งให้ไปฆ่าทุกคนให้หมดคิวพทอส และตัวเธอก็ไม่ใช่ว่าทำไปโดยไม่มีสติด้วย เธอยังจำทุกอย่างได้เพียงแต่ไม่สามารถขัดคำสั่งของสีสันได้เลย กระทั่งเรื่องราวมาจบลงที่ตอนที่เจอกับเซนเซที่ใกล้ตาย ซึ่งตอนนั้นตัวเธอก็แตกสลายแบบเกือบจะกูไม่กลับแล้ว เซนเซก็เลยยึดพลังจากสีสันของเธอส่วนใหญ่ไป คุโรโกะเชื่อว่าตัวเองเป็นตัวซวยตัวหายนะไปที่ไหนก็มีแต่โชคร้าย จนกระทั่งตัวเธอถูกส่งไปในคิวทอสช่วงเวลาก่อนช่วงเวลาของเธอ ด้วยฝีมือของเพนาพาเทส อุราวะฮานาโกะ บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าท่านศาสดาผู้นี้ก่อนหน้านี้เธอมีเรื่องราวสุดแสนดราม่ามาก่อน โดยเมื่อก่อนนั้นเจ้าตัวเป็นเด็กที่เรียนเก่ง ฉลาด ไหวพริบดี เป็นความหวังให้กับผู้คน เรียกได้ว่าก่อนจะมาเป็นเธอเวอร์ชันปัจจุบัน เธอคนนี้นั้นถูกเรียกว่านักเรียนตัวอย่างได้อย่างเต็มปาก กระนั้นเธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยว และไม่ได้มีใครเป็นเพื่อนจริงๆของเธอแม้แต่คนเดียว คนรอบตัวมันจะคาดหวังให้เธอทำอย่างนู้น ทำอย่างนี้ มองเธอไม่ต่างจากบันไดสู่ความสำเร็จ โดยไม่ได้หันมามองว่าตัวเธอนั้นต้องการอะไรจริงๆ ท้ายสุดฮานาโกะก็เริ่มเฉยชากับทุกสิ่ง ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงของคนที่จริงใจกับเธอจริงๆ จนกระทั่งฉุกคิดได้ว่าถ้าเธอโดนไล่ออกมันก็ดีจะได้พ้นจากสถานที่แห่งนี้สักที โชคยังดีที่เธอเจอกับกลุ่มเพื่อนอย่างฮิฟูมิที่จริงใจกับเธอ ชมรมเรียนเสริมนั้นไม่ได้มีใครสนใจว่าเธอมีอดีตเป็นยังไง ไม่คิดแม้จะถามแม้แต่ครั้งเดียวว่าทำไมต้องทำแบบนั้นด้วย ความรู้สึกที่เธอได้รับก็คือความรู้สึกที่เธอขวนขวายมาโดยตลอด แต่มันก็ไม่เจอสักที แต่ท้ายสุดเธอก็สามารถพบเจอมัน นักเรียนจากโรงเรียนอาเรียส คนเราเลือกเกิดไม่ได้ อันนี้เป็นคำพูดที่เหมาะสมกับนักเรียนโรงเรียนสาขาอาเรียสได้ทั้งหมด เพราะพวกเธอเกิดมาในสถานที่ที่มีแต่สงครามกลางเมืองตลอด นักเรียนอาเรียสทุกคนนั้นไม่ค่อยได้รับปัจจัยสี่เท่าที่ควร อาหารมีกินก็กินไป มื้อไหนไม่มีก็อดไป อีกแค่ของพื้นฐานแบบนี้ไม่ได้เรื่องอื่นก็อย่าได้คาดหวังเลยโดยส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ของอาเรียสนั้นจะสั่งสอนเด็กๆแค่วิธีการฆ่าและอบรมให้ทำตามคำสั่งเท่านั้นความเหลวแหลกทางสังคมนั้นทำให้เขตอาเรียสนั้นไม่ต่างจากนรกกระนั้นผู้ใหญ่ที่ตีกันมาอย่างยาวนานกลับพ่ายแพ้ให้กับเบียทิสที่เข้ามายึดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จอย่างที่ทราบกันดีว่าเบียทิสนั้นไม่ใช่พระที่มาโปรดแต่เป็นปีศาจที่มาเก็บค่าหัวคิวต่างหากจากเดิมที่ว่านรกแล้วคราวนี้แหละชิบหายยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะเบียทิสไม่ได้มองนักเรียนเรานั้นเป็นคนแต่มองเป็นเครื่องมือสำหรับการทำงานของเธอเท่านั้นอาหารหรือปัจจัยสี่ตัดไปได้เลยไปหากินเอาเองส่วนใครทำตามไม่ได้ก็จะลงโทษอย่างหนักคนไหนที่ไม่ได้เรื่องก็เขี่ยทิ้งแบบไม่ใยดีนักเรียนของสถาบันอาเรียสในปัจจุบันเราไม่สามารถทราบจำนวนได้อย่างแน่นอนเพราะนอกจากพวกซาโอริก็ยังมีนักเรียนกลุ่มอื่นอยู่ซึ่งเด็กเหล่านี้แต่ละคนนอกจากจะไม่ได้เคยได้รับปัจจัยสี่แล้วก็ยังไม่สามารถเข้ากับสังคมภายนอกได้อีก สึคาสกิริโอ อันนี้ขอพูดแบบซีเรียสเรื่องราวของพี่สาวคนโตของเซมินาผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมิลเลนเนียมนั้นริโอเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากมีเพื่อนแต่หลายๆคนไม่กล้าคบเธอส่วนคนที่คบกันอยู่นั้นก็พากันเอือมละอาพอเพื่อนเอือมละอาหน่อยเจ้าตัวก็คิดว่าโดน unfriend ไปซะแล้วทั้งจิฮิโร่ฮิมาริเนรุคงอยากจะบอกว่าเฮ้ยพวกตูยังไม่ได้ unfriend หล่อนซะหน่อยแต่เจ้าตัวดันคิดว่าคือโดนเกลียดไปซะแล้วอ้าวเราจะเล่าเรื่องดราม่าหรอกแล้วเออเออกลับเข้าเรื่องก่อนจากเนื้อหาลำนำดอกไม้จากกลเธอได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเทนโดอลิสึและเพื่อที่จะปกป้องมิลเลนเนียมเอาไว้เธอจึงเลือกที่จะกำจัดอลิสึแม้ว่าเจ้าตัวจะต้องโดนเกลียดจากเพื่อนๆก็ตามทีท้ายที่สุดเธอก็ได้เข้าใจว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเธอทำอะไรด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เธอที่ไม่ฟังคำทัดทานของคนอื่นเอาแต่คิดว่านี่ก็คือสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ดีแล้วโดยไม่ได้รับฟังผู้ใดท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้คู่ควรกับหน้าที่ประธานนักเรียนสักนิดนี่คือเหตุผลที่ทำให้เธอส่งใบลาออกไปในขณะที่รุ่นน้องก็หน้าเวอร์เอาอีเจ๊วันนี้เป็นอะไรอีกเนี่ยจากนั้นก็ตามดูคนอื่นอยู่เบื้องหลังท้ายที่สุดคนที่ยอมรับว่าเธอเป็นเพื่อนก็คือเด็กสาวตัวเล็กๆที่เธอคิดจะฆ่าอย่างอลิสึยิ่งไปกว่านั้นเธอคนนั้นยังเลือกที่จะเอาตัวปกป้องโลกแม้ว่าตัวเองจะต้องสูญสลายไปอีกนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้บิ๊กซิสแห่งเซมิน่าต้องบอกน้ำตาแตกเพราะจริงนะเจ้าตัวเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคำว่าเพื่อนอย่างมากการโดนแบบนี้เนี่ยเรียกว่าโดนกรรมตามสนองแบบทบดอกทบต้นเลยล่ะ เทนโดอาริสึคนที่ร่าเริงนั้นมักจะมีอีกด้านที่ดราม่าอยู่เสมอแน่นอนว่าอาริสึก็เช่นกันหลังจากที่เธอตื่นขึ้นมานั้นเจ้าตัวไม่ได้มีความทรงจำใดๆเลยและค่อยๆสร้างตัวตนของเธอขึ้นมาหลังจากที่ได้พบกับเพื่อนๆความสัมพันธ์ที่เธอมีกับมิลเลนเนียมนั้นถือว่าดีมากสำหรับเธอแล้วที่นี่ก็คือสถานที่ที่เธอรักสิ่งที่ตั้งใจนั้นก็คือเธออยากจะเป็นผู้กล้าแต่ความจริงที่ได้กลับมานั้นเธออาจจะเป็นจอมมารหรือตัวตนที่มีไว้เพื่อทำลายทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งสิ่งที่เธอรัก ดังนั้นอลิสึจึงสงสัยว่าแท้จริงแล้วนั้นตัวเธอควรจะเลือกอะไรดี แน่นอนว่าเธอไม่อยากเป็นสิ่งที่เกิดมาเพื่อทำลายล้างทุกอย่าง เธอกลัวว่าสักวันเธอจะเสียสิ่งสำคัญที่สุดของตัวเธอไป แม้วันนี้จะเป็นตัวเธออยู่ แต่เธอก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเธอจะกลายเป็นสิ่งที่เธอถูกสร้างให้เป็น หลังจากที่ได้พูดคุยกับเซนเซ คำถามที่ว่าแล้วตัวเธออยากเป็นอะไรกันแน่ ท้ายที่สุดเจ้าตัวก็เลือกที่จะเป็นสิ่งที่เธออยากจะเป็นมากที่สุด เป็นผู้กล้าที่เต็มไปด้วยพวกพ้อง ไม่ใช่จอมมารที่แสนโดดเดี่ยว เป็นผู้กล้าที่พร้อมที่จะให้อภัยกับความผิดพลาดของพวกพ้อง เป็นผู้ที่ช่วยเหลือผู้คนอย่างไม่แบ่งแยก ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เธออยากเป็นนั้นมันก็มีค่ามากกว่าสิ่งที่ถูกสร้างให้เป็น มิโซโนะมิกะ เจ้าของฉายานางฟ้าตกสวรรค์อย่างมิกะนั้นเดิมทีเธอเป็นนักเรียนดีเด่นที่เรียกว่าสภาน้ำชา เป็นหัวหน้ากลุ่มปาเตอร์ ผู้ที่อาจจะเรียกได้ว่านางฟ้าบนสวงสวรรค์ที่ไม่มีผู้ใดไม่ริษยา ด้วยเหตุผลที่เธอเป็นคน friendly เลยมีคนเข้าหาเป็นจำนวนมาก แต่เธอไม่เคยคิดเลยว่าคนเหล่านั้นเข้าหาเธอด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว เป็นงูพิษสุดอันตรายที่คอยพ่นพิษให้เธออย่างช้าๆ ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ตัดสินใจผิดพลาด เพื่อนสนิทต้องเข้าโรงพยาบาลแบบไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย เธอเชื่อว่านั่นเป็นความผิดพลาดของเธอ ส่วนคนที่บอกว่าเป็นเพื่อนก็ต่างหนีหายบ้าง หรือไม่ก็เป็นฝ่ายประณามเธอว่าเป็นนางแม่มด วันนั้นแหละเป็นวันที่เธอได้ซาบซึ้งเข้ากระดูกดำเลยว่าเพื่อนเยอะก็ใช่ว่าดี นั่นก็เพราะว่าเพื่อนเยอะแต่ด้อยคุณภาพมันก็ไม่ต่างจากมีปรสิตคอยกัดกินตัวเธอหรอก ส่วนเพื่อนที่จริงใจนั้น แม้ว่าจะไม่ได้เห็นด้วยกับเธอทั้งหมด แต่เวลาที่คับขันขึ้น พวกเธอเหล่านี้จะอยู่ร่วมหัวจมท้ายและไม่มีวันทิ้งเธออย่างแน่นอน อันที่จริงหากมองจากภาพรวมแล้วถ้าฮานาโกะเลือกเป็นคนใหญ่คนโตไปแล้ว เจ้าตัวจะได้กลายเป็นมิกะเวอร์ชั่นสองทันที ซึ่งเหมือนเรื่องนี้เจ้าตัวจะรู้ดีก็เลยตัดอีนางพวกนั้นไปหมด โกเรียวนางุสะ เรื่องราวของนางุสะนั้นถูกเปิดเผยในบทเฮคิยาโค เมื่อคนที่มักจะเอาแต่อยู่ในเงาต้องออกมาทำหน้าที่สำคัญ ทว่าไม่ว่ายังไงนางุสะเธอก็ไม่รับ เนื่องจากเจ้าตัวประเมินแล้วว่าเธอนั้นไม่เหมาะสม ไม่ดีพอ และก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับอายาเมะที่เป็นเพื่อนของเธอเลย ส่วนหนึ่งนั้นมันมาจากเรื่องราวในอดีตที่เธอไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อนคนสำคัญอย่างอายาเมะได้ มือข้างหนึ่งก็ยังใช้การไม่ได้ ไม่มีอะไรเทียบกับอายาเมะเพื่อนคนสำคัญของเธอได้เลยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเธอกลัวว่าจะทราบความจริงที่ว่าอายาเมะนั้นอาจจะเกลียดเธอก็ได้ กลัวว่าความจริงจะเปิดเผยว่ารองหัวหน้าที่คนเคารพนับถือกันนั้นเป็นแค่เด็กสาวไม่เอาไหน ไม่ได้เลิศเลอเหมือนอย่างที่คิด ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยที่น่าชื่นชม นอกเหนือจากนั้นเธอยังกลัวเสียพวกขี้เคียวไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่ชมรมความงามแห่งธรรมชาติหยิบยกมาเล่นงานเธอตลอด แต่ท้ายสุดก็อย่างที่รู้กันว่าพอไปเล่นจุดอ่อนสำคัญมากๆเขาก็คดีพลิกเพราะเล่นกับใครไม่เล่น ดันไปรังแกรุ่นน้องสุดที่รักของเธอ โอเคสำหรับในวันนี้เรื่องราวของสาวน้อยที่มีเรื่องราวในอดีตที่แสนดราม่าก็ขอจบลงไว้แค่นี้ก่อน เพื่อนๆคนไหนที่มีตัวละครในใจก็สามารถระบุในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลน์หน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ